พี่น้องหัวน้ำหวานเต็มทุกลูกครับ น้ำผึ้งเดือนห้าพี่น้องผึ้งมิ้มเดือนห้า ห้างบักใหญ่เลยพี่น้องพุ่นนะเต็มจานถาดนี้เลย แก้วครับ สวัสดีครับช่องตระกูลกอพอเพียงมื้อนี้กะ แดดฮ้อนพี่น้องลงมากลางทงกลางท่าลงมาห่วยน้ำแห้งแล้วพี่น้องนะครับข้างหลังผม ครับ วันนี้มายังมื้อนี้ก็พามาเบิ่งวิถีชีวิตของช่องตระกูลกอพอเพียงนะพี่น้อง มื้อนี้วันหยุดพอดี วันที่6พี่น้อง6เมษายนก็เป็นวันหยุดตรงกับวันพฤหัสนี่พฤหัสบดีนี่แหละ สิไปยังมื้อนี้ลงมากลางทงอากาศก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง5 โมงที่เที่ยงแล้วล่ะ สิมาตามหาห้างมิมมาเบิ่งว่าสิมีห้างมิมให้เฮาบ่ ปีกายผมลงมาก็ได้ 3-4 ห้างอยู่ครับตอนปีนี้สิได้บ่ไปเบิ่งนำกัน ฝากผู้ใดเขามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ให้ยอดวิว มันฮอด 20,000 ก่อนสงกรานต์เนาะพี่น้องเนาะช่วยๆกันแชร์ไปให้แหน่ เพื่อจะเป็นกำลังใจในการในช่องเฮ็ดคลิปต่อไปผู้ใด เขามาเบิ่งแล้วก็เลย เป็นวิธีการไถ เกษตรกร วิธีการไถงัวไถควาย ทุกอย่างนะครับนำเสนอคอยพี่น้องป้องไป ทาง YouTube โอเคครับผมไปเบิ่งนำกันว่ามื้อนี้เฮาสิมีห้างมิมให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งบ่ไป let's go บรรยากาศห้วยแห้งพี่น้องน้ำแห้งเบิดเลย นะครับหมองเฮาสิหาจุดมุ่งหมายคือน้ำกอไผ่พี่น้องครับ น้ำกอไผ่ นะครับ เบิ่งว่าสิมีบ่น้ำกอไผ่ ผู้เที่ยก็อยู่น้ำกอไผ่แล้วพี่น้องเพิ่นอยู่น้ำกลางกอไผ่ข้างกอไผ่แน่ไปเบิ่งนำกันว่าสิมี ห้างมิมให้เฮาเห็นบ่โอเคครับผม นี่พี่น้องครับกอหนึ่งกอลมๆนี่ นะครับ เดี๋ยวไปเลี้ยวมาไปมาเห็นอีหลีพี่น้องนะครับ อยู่ฟังทั้งนั้นนะครับแม่กำลังบินงุนยันงุนยันอยู่พี่น้อง เดี๋ยวผมสีร่อง หาช่องเขาไปเบิ่งด้วยพี่น้องด้วยว่ามันสิ เขาไปช่องใดให้จังสิอันนั้นเพิ่นได้ นะครับ นะครับ อาจจะเป็นชัดจากตอนนี้พี่น้องนะครับ มันเด้อห้างงี้เติบอยู่ โอเคครับผม เดี๋ยวจังไปเบิ่งนำกัน ครับสำหรับอุปกรณ์การเอาเพิ่มมีเฮากะมีนี่ครับ หนึ่งกับทูบพี่น้องทูบ มาจุดนั้นเป็นควันนะพี่น้องนะครับ นี่ นะครับแล้วกรรไกรตัดจริงพี่น้องขาดบ่ได้กรรไกรตัดจริง แล้วก็ ผ้าคลุมหน้าพี่น้องเวลาเข้าไปนะครับห้างมันจะอยู่ใต้หันพอดี เดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งอีกทีนึงนะพี่น้องเด้อตอนนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเฮ็ด อันนี้ก่อนแป๊บนึงครับ พี่น้องได้ควันแล้วพี่น้องนะครับได้แบบนี้นี่ ขออนุญาต ขอคนหนึ่งพี่น้อง ต้องกันของกับหัวหน้าหัวตาเด้อพี่น้องเด้อ หัวหน้าหัวตาไว้อันนี้ครับ อันนี้ครับ เอาพี่น้อง ฮังนี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายไว้นิดนึง ตอนนี้ใส่ อันนี้ผมอยู่ โอเค โอ้ใหญ่ เขาอยากตัดเด้อครับพี่น้อง เราจะตัดเลาะเลาะเลาะเข้าไปหาเพิ่นนี่แหละครับ ตัดเลาะกิ่งเลาะหยังเข้าไปหาเพิ่น โอเคครับ ไปช่องเขาไว้ก่อนพี่น้อง ผมไม่ช่องเขาได้ครับ ช่องเขาไว้ก่อนครับ ผมไม่ช่องเขาไปหาเพิ่น ช่องเขาไว้ก่อน ฮังใหญ่เติบอยู่เด้อครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้ครับ ครับ ฮังใหญ่ ฮังใหญ่เลย มันต้องไปถูกเขาอีกครับ พอถูกรู้สึกว่ามันบ่พอพี่น้อง มันบ่พอครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาเบิ่งฮังมัน เอา นี่ครับ บักใหญ่เลยพี่น้อง หมดครับ นี่ครับ นี่แน่ พุ่นนะพี่น้อง เจาะเข้ามาแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตตัดเด้อบัดนี้พี่น้อง หัวน้ำหวานบักใหญ่เลย โอ้ พี่น้อง พี่น้อง เป็นมิมฮังแรกของปีนี้เด้อพี่น้อง ที่ผมเอามาหานะครับ ผึ้งมิมนะพี่น้อง พุ่นนะ ฮังบักใหญ่เลย โอ้ คักขนาด โอเค ขออนุญาตตัดหัวน้ำหวานมันออกมาก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจะเบิ่งกันอีกทีนึงเนาะ ครับผม พี่น้อง นี่ครับ ใส่มาแล้ว หัวบักใหญ่เลย พุ่นนะ บักใหญ่เลยพี่น้อง พุ่นนะ แม่กลากเลย เดี๋ยวขออนุญาตเขี่ยเมียออกก่อนพี่น้อง หานักเคลียร์ก่อนแป๊บนึงนะพี่น้องเด้อ นี่ครับ วิธีการเคลียร์แม่กันนี่นะพี่น้อง ปวดหัวลงเลยนะครับนี่ครับ ไปวนวนขึ้นฟ้าบอกคนพี่น้อง เนี่ยบอกคน เนี่ยบอกคนเลย คนไปหาห้างมาห้างไหม อยู่พี่น้อง นะครับ มันไปหาเห็ดห้างหมอห้างมาอยู่เด้อ โอเคพี่น้อง นะครับ บอกคนไปหาเห็ดห้างหมอห้างไหมขอหยัดขออยู่ขอกิน พี่น้อง วนวนขึ้นฟ้า วนวนขึ้นฟ้าเพิ่นเมียพญาผมเด้อพี่น้อง เมียพญาเพิ่นเมียใหญ่ๆ พี่น้องเพิ่นกสิพาลูกพาเต้าเพิ่นไปหาสร้างห้างหมอห้างไม้เนาะ เขามาขอเมียเพิ่นเราก็ เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นได้ขึ้น ครับโอเคครับผม เนี่ย มานี่แหละครับวิธีการเอาเพิง มิมพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศตรงไห้ตรงหน้าฮ้อนๆพี่น้อง ฮ้อนหลาย โอเคครับผม ไป ขอบคุณครับ ไปลูกไป ไปพี่น้อง ไปนำกัน ไปยับจากตรงนี้เขาห้องก่อนพี่น้อง มันนะ หมกไงเลยพี่น้อง อ่ะ ฮะ นี่ก็ บรรยากาศครับ พามาเบิ่งบรรยากาศของ ช่องตระกูลกอพอเพียงหมดนี่ฮะ มาเล่นทงเล่นท่าพี่น้อง นะ ตามนี้เลย ไปไป ไปไป ลูกเอ้ย ไปไป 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 เรียบร้อยพี่น้องเอาไปแล้ว แจ๋ว สุดยอดครับ พูดหัวน้ำหวานเต็มทุกหัวพี่น้อง หยดเลย มันไม่ขัดมันก็แตกพี่น้องโอเคครับผม โอเคครับ ครับพี่น้อง มาพ้ออีกฮังหนึ่ง ปกติขึ้นมานี่แหละพี่น้อง มาพ้ออยู่เถียงนานี่นะครับ ฮังบ่ใหญ่พี่น้อง บ่ได้เบิ่งแค่อะไรครับ กำลังสิ ฮังใหญ่กว่าเมื่อกี้พี่น้อง ครับ ฮังใหญ่กว่าเมื่อกี้พี่น้อง มาเบิ่งกันว่าสิเป็นจั่งใด ฮังส่ำใด หัวน้ำหวานส่ำใดเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งครับ ขออนุญาตลนจักหน่อยก่อน เอาต้นมะฮุ่งแห้งพี่น้อง ต้นมะฮุ่งแห้ง ในการลนนะพี่น้อง ต้นนี้ เพราะว่าธูปเบิดแล้ว <laughs> ธูปเบิดก็เลยใส่ต้นมะฮุ่งแห้งพี่น้อง ต้นมะฮุ่งแห้งก็ได้ผลดีนะครับ สำหรับการเอามิ้ม เอาผึ้ง ผึ้งมิ้มนี่แหละพี่น้อง ผึ้งหลวงก็ซ่างครับ เขาว่าต้นมะฮุ่งแห้งนี่ก็โอเคเด้อพี่น้อง ได้การอยู่ครับ ต้นมะฮุ่งแห้งนี่ครับ กำลังควนช่วงนี้ นี่ครับ ฮังนี่ฮังใหญ่ แต่ว่าสิเอาหัวน้ำหวานมันลงมาได้บ่ เพราะว่าหัวน้ำหวานมันติดง่าไหมพี่น้อง ติดง่าใหญ่เลย เบิ่งทีว่าสิเอาลงได้ส่ำใด หัวน้ำหวานเพิ่น โอเค กรรไกรตัดกิ่งพี่น้อง จัดไป เดี๋ยวหาน้ำอ้อยก่อน ควนต้องอย่าขาดพี่น้อง ควนไม้นี่อย่าขาดเด็ดขาด เมาเลยพี่น้อง คนก็เมา คนก็เมา มิ้มก็เมา พี่น้อง คนก็เมา มิ้มก็เมาวันนี้ คักขนาด โอ้ย ขนาด ขนาดพี่น้อง พี่น้อง ได้แล้วพี่น้อง นะครับ บักใหญ่เลยพี่น้อง พู้นนะ โอเค นี่ครับพี่น้อง รังบักใหญ่เลย พู้นนะ หัวน้ำหวานเต็มเลยพี่น้อง นะครับ โอ้ คักขนาดพี่น้อง หัวนี่ โอเคครับ แจ๋วกันหัวนี่ โอเคครับ แม่กำลังโบนขึ้นฟ้า เพราะว่า เนี่ยครับ ตัดแกงกิ่งนิดหน่อย ครับพี่น้อง ฮังมันสิโลนแล้วพี่น้อง ฮังมันสิคูแล้ว เริ่มเฒ่าคักละ โอเคครับ เดี๋ยว บรรยากาศฮังพุ้นนะ บักใหญ่เลยพี่น้อง คักหลาย โอเคครับ ครับ โอ้ ฮ้อนคักพี่น้อง เลาะไปจนสุดห้วยแล้ว ถือว่าบ่พลาดครับพี่น้อง บ่พลาด มาได้อยากได้กินโลดพี่น้อง ลงมากลางทุ่งกลางท่า อย่าลืมนะครับ อยากสนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียง ก็มีผลิตภัณฑ์คือเก่าล่ะพี่น้อง สายหมากคิก หมากคิกพร้อมสาย มีชุดละ 300 กับ 250 บาทนะครับ สั่งแบบใดก็ได้ อยากได้แบบใดก็ได้ หรือบักวินนะครับ บักวินกระดูกงามๆ คู่ละ 150 นะครับ สั่งได้เด้อพี่น้อง อุดหนุนมา อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้แหน่ เพราะว่าสิพยายามดันให้มันฮอด 20,000 ผู้ติดตามภายในสงกรานต์นี่พี่น้อง ซอยๆ กันเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อจะเป็นกำลังใจดีๆ ในช่องตระกูลกอพอเพียงนะครับ ตอนนี้ก็ 18,000 แล้วพี่น้อง 18,000 แล้ว 18,000 แล้ว ดันซอยแน่พี่น้อง ดันซอยแน่ครับ ดันซอยแน่ พ่อแม่พี่น้องเฮาแชร์ไปซอยแน่ เพื่อจะได้มีผู้ติดตามหลายๆ ยามลงคลิปจั่งสิมีคนเบิ่ง คนเห็นวิถีในการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน หาอยากหากิน วิถีเกษตร วิถีงัว วิถีควาย ของช่องตระกูลกอพอเพียงนี่แหละ โอเคครับผม มื้อนี้ขออนุญาตปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ ขออนุญาตเอาฮังมิมขึ้นไปไว้บ้านก่อน ฮ้อนหลายพี่น้อง ฮ้อนคัก เกือบ 40 องศาพี่น้อง 39 องศาตอนนี้ ฮ้อนคัก กับเวลาประมาณเที่ยงครึ่งพี่น้อง โอเคครับผม ไปละ ขอบคุณครับที่รับชม บ๊ายบาย